I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own.
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องเครื่องอัดฟางมือสองครับ จากทางร้านลุงหงา วันนี้นะครับนำเครื่องอัดฟางอินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ นะครับ มาส่งลูกค้าตำบลนาดีนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ อ่าลากพ่วงด้วยรถไถคูโบต้านะครับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ ใครที่มีรถไถอยู่นะครับ ตอนนี้อยากได้เครื่องอัดฟางนะครับ สามารถเข้ามาชมที่ร้านเราได้เลยนะครับ มีทั้ง New Holland อินเตอร์ และแมสซี่นะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า เจ็ด เก้า สี่ ห้า สาม ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ หรือ สามารถนะครับติดตามทางเพจ Facebook ก็ได้นะครับ เครื่องอัดฟางมือสองราคาถูกนะครับ ฝากกดถูกใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับช่างก็กำลังให้คำแนะนำนะครับ แก่ลูกค้านะครับ วิธีการใช้งานต้องดูแลอะไรบ้างนะครับ วิธีการตั้งนะครับขนาดของก้อนฟางนะครับ ทางช่างเราก็มีการแนะนำนะครับ ทุกครั้งนะครับ แล้วก็วิธีการดูแลรักษานะครับ รายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับการใช้งานเครื่องอัดฟางนะครับ ถ้าใครนะครับสนใจเครื่องอัดฟางนะครับ ลองเข้ามาชมที่ร้านเรานะครับ แล้วก็ดูวิธีการทำงานนะครับ วิธีการเช็คเก็บงานของช่างเรานะครับ ว่าเราจะทำอะไรบ้างนะครับ มีส่วนไหนที่ต้องไปเน้นนะครับ แล้วต้องทำนะครับ เครื่องอัดฟางจากทางร้านนะครับ ทุกคันพร้อมใช้งานนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอนะครับ แนะนำนะครับ เราได้อยากให้เราลงคลิปแบบไหนนะครับ หรือว่ามีอะไรที่เราต้องปรับปรุงนะครับ ก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เรายินดีนะครับ ที่จะปรับปรุงและก็พัฒนาต่อไปนะครับ เมื่อรับชมคลิปวิดีโอแล้วนะครับ เราขอนะครับคนละ หนึ่งไลค์นะครับนะครับ กดไลค์ให้เราด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามให้ช่องเรา นะครับ จะได้มีกำลังใจนะครับในการทำคลิปนะครับ เราจะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่มองหาเครื่องอัดฟางอยู่นะครับ ปลายเดือนสิงหาคมนี้นะครับ จะมีเครื่องเข้ามาเพิ่มนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมที่ร้านเราได้เลยนะครับ ถ้าใครมาไม่ถูกนะครับ สามารถกดลิงก์ตาม Google Map ได้เลยนะครับ นี่เป็นมัดของอินเตอร์ สี่สี่ศูนย์ นะครับ จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆกับอินเตอร์ สี่สามศูนย์ นะครับ ระบบการทำงานของเครื่องอัดฟางนะครับ แต่ละยี่ห้อก็มีลักษณะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือสิ่ง ที่ขาดไม่ได้เลยก็จะมีกระสวยนะครับ หรือว่าเข็มนะครับ ที่เราเรียกกันนะครับ แล้วก็ชุดหัวมัดนะครับ จะมีองค์ประกอบเหล่านี้นะครับ ทุกยี่ห้อนะครับ จะมีการส่งเชือกนะครับ เข็มทำหน้าที่ส่งเชือกไปที่ชุดหัวมัดนะครับ ชุดหัวมัดทำหน้าที่มัดเชือกนะครับ ถ้าใครอยากเรียนรู้นะครับ วิธี การใช้งานนะครับ แล้วก็ระบบนะครับ ก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ที่ร้านเราได้เลยนะครับ ก่อนจะซื้อนะครับนะครับ เราจะได้มีความพร้อมนะครับ ก่อนจะใช้งาน ยังไงก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้ช่องเรานะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ